ถ้าพูดถึงการ์ตูนดังๆหลายเรื่องในโลกใบนี้นะครับหลายต่อหลายคนก็คงจะเคยเห็นแหละครับว่าการ์ตูนบางเรื่องอาจจะถูกเซ็นเซอร์หรือบางเรื่องนะครับมีเนื้อหามันล่อแหลมซะเหลือเกินนะครับจนบางทีหลายคนก็คงจะรู้สึกว่าทำไมการ์ตูนเหล่านี้เนี่ยมันไม่ถูกแบนลงไปจากโลกนี้สักทีล่ะคือจริงๆนะครับในโลกใบนี้นะครับมันมีระบบการแบนการ์ตูนเนี่ยอยู่มากมายนะครับหลายรูปแบบเลยแล้วแต่ประเทศนั้นๆนะครับจะเห็นดีเห็นชอบหรือเห็นสมควรนะครับในการแบนหรือถ้าเบาหน่อยก็คือเป็นการเซ็นเซอร์นะครับอาจจะเป็นการเซ็นเซอร์หัวนมใครบางคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ประเทศนั้นไปซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันมีนะครับการ์ตูนบางเรื่องที่เนื้อหารุนแรงมากๆที่พวกเราอาจจะไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอแต่ผู้ใหญ่บางประเทศไม่ได้คิดแบบนั้นแหละครับเพราะเขาคิดว่าการ์ตูนเหล่านี้ควรจะถูกแบนลงไปในโลกใบนี้ซะจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่เราจะเห็นการ์ตูนเหล่านี้จะถูกแบนลงไปในบางประเทศงั้นเดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่านะครับสำหรับสิบการ์ตูนที่ถูกแบนไปในบางประเทศนะครับในโลกใบนี้จะมีการ์ตูนที่คุณเคยรับชมหรือไม่และพวกคุณคิดว่ามันควรจะโดนแบนหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปตัดสินด้วยกันเลยนะครับอันดับที่สิบ winnie the pooh winnie the pooh คือการ์ตูนสดใสน่ารักในวัยเด็กที่ใครต่อหลายคนเนี่ยต้องผ่านหูผ่านตาในการรับชมมาบ้างซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะงงและก็สงสัยอีกใช่ไหมครับว่าอ้าว winnie the pooh เนี่ยเป็นการ์ตูนสดใสน่ารักไม่ใช่หรอก็แค่หมีตนหนึ่งที่ชอบกินผึ้งมันไม่น่าเป็นอันตรายต่อเด็กหรือเยาวชนเลยแม้แต่น้อยนิดแล้วประเทศไหนล่ะถึงได้กล้าแบน winnie the pooh ได้แน่นอนแหละครับว่าประเทศที่แบนนะครับ winnie the pooh ก็คือประเทศมหาอำนาจอย่างจีนแล้วอะไรล่ะจึงทำให้ประเทศมหาอำนาจอย่างจีนต้องแบน winnie the pooh มันเป็นเหตุผลที่ดูเล็กน้อยมากๆกับประเทศที่เป็นประเทศประชาธิปไตยแต่ประเทศอย่างจีนมันไม่ใช่ละครับเพราะว่ามีคนนะครับนำตัวละครอย่างหมีพูไปล้อเลียนนะครับว่ามีความคล้ายคลึงกับประธานาธิบดีสีจิ้นผินนะครับประธานาธิบดีของจีนเป็นอย่างมากตอนแรกๆนะครับมันก็เป็นมีมที่ทำการล้อเลียนกันเกิดขึ้นนะครับในนอกนะครับประเทศจีนแต่ไปๆมาๆนะครับเมื่อคนนะครับนำกระแสนี้เข้ามาในประเทศจีนแน่นอนแหละครับว่ากระแสนะครับมันเริ่มใหญ่โตแล้วก็บานปลายมากยิ่งขึ้นนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าประธานาธิบดีอย่างสีจิ้นผินเนี่ยไม่พอใจหรือเปล่านะครับจึงทำการนะครับแบนตัวละครนะครับอย่างหมีภูนะครับออกให้หมดเลยนะครับซึ่งแบนหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งในการ์ตูนเอ่ยหรือว่าในซีรีส์มาต่อที่อันดับที่เก้าโปเกมอนโปเกมอนเป็นการ์ตูนคู่บ้านคู่เมืองของเด็กนะครับในทุกยุคทุกสมัยเลยซึ่งถึงแม้ว่าโปเกมอนจะเป็นการ์ตูนต่อสู้แต่ก็ไม่น่าอันตรายอะไรกับการที่ว่าจะถูกแบนไปได้และอะไรล่ะคือเหตุผลที่ทำให้โปเกมอนถูกแบนโดยมันเป็นตอนหนึ่งของโปเกมอนที่มองเผินๆแล้วเนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรกับฉากแปลกประหลาดไปนะครับนอกจากการมีระเบิดก็คือมีแสงกระพริบนะครับสีน้ำเงินกับสีแดงที่มีความถี่อยู่ที่ สิบสอง เฮิรตซ์ผลลัพธ์นะครับจากแสงสีเหล่านี้นะครับทำให้เด็กๆหลายคนมีอาการแปลกไปตั้งแต่อาการมึนศีรษะอาการชักรวมถึงการหมดสติ โดยมีเด็กมากกว่า หกร้อย รายนะครับที่ต้องถูกส่งตัวลงไปในโรงพยาบาลประเทศญี่ปุ่นนะครับจนทำให้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ถูกเล่าขานกันว่าเป็นเหตุการณ์โปเกมอนช็อกจากเหตุการณ์นี้จึงทำให้เหล่าประเทศในอาหรับนะครับทำการแบนการ์ตูนอย่างโปเกมอนไปแล้วครับเพราะว่าด้วยความอันตรายนะครับของตอนนี้ที่ส่งผลกระทบต่อเด็กๆที่ญี่ปุ่นอย่างเป็นจำนวนมากเลย อันดับที่ แปด Tom and Jerry กับบางตอนที่ถูกแบนไปทั่วโลกเลย Tom and Jerry คือการ์ตูนแมวไล่จับหนูซึ่งเราดูแบบเผินๆเนี่ยคงไม่มีอันตรายอะไรแต่ถ้าเราลองมองลึกเข้าไปอีกทีแล้วเราจะเห็นนะครับว่า Tom and Jerry จะเป็นการสื่อถึงอันตรายเป็นอย่างมากเช่นฉากสูบบุหรี่ฉากดื่มเหล้าหรือสารเสพติดต่างๆนะครับและไม่มีบทลงโทษใดๆเลยนะครับเมื่อเจ้าแมวอย่างทอมเนี่ยถูกเจ้าหนูนะครับทำร้ายนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นไงคือมันไม่ควรมีฉากที่มีการกระทบกระทั่งกันนะครับทางด้านการต่อสู้กันหรือแม้กระทั่งนะครับก็มีฉากที่เจ้าหนูอย่างเจอรี่เนี่ยเยาะเย้ยทอมตลอดเวลานะครับซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีมันเป็นการบูลลี่ชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เจอรี่เองนะครับก็ไม่เคยนะครับได้รับบทลงโทษใดๆแถมผู้คนที่ชมนะครับก็มักจะมองว่าเจอรี่เนี่ยเป็นพระเอกเป็นคนที่ทำถูกเสมอไปทั้งที่จริงแล้วนะครับบางทีเจอรี่ก็เป็นผู้ผิดนะครับจึงทำให้บางตอนการ์ตูนใสๆอย่างทอมแอนเจอรี่นะครับจึงถูกแบนไปทั่วโลกเลยล่ะครับมาต่อที่อันดับที่ เจ็ด การ์ตูนอย่าง looney tunes ถูกแบนไปทั่วโลกโดยถูกแบนนะครับในตอนที่ชื่อว่า One Beer โดยตัวละครในเรื่องนะครับดันไปขโมยขวดเบียร์มานะครับและมันเนี่ยก็ดื่มจนหมดเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการ์ตูนนี้ให้เด็กดูแล้วดันไปขโมยเบียร์ขโมยก็ว่าไม่ดีแล้วแถมยังดื่มเบียร์จนหมดเลยนะครับจนเมาไม้จึงทำให้นะครับฉากนี้เป็นฉากที่มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับจึงทำให้ถูกแบนบนทีวีนะครับทั่วโลกเลยจากพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมนะครับที่จะให้เด็กๆได้รับชมอะไรแบบนี้มาต่ออันดับที่ หก เดอะซิมสันถูกแบนในบางตอนทั่วโลกการ์ตูนอย่างเดอะซิมสันซึ่งเรารู้ดีเป็นการ์ตูนที่มีบางตอนเนี่ยก็มีการเหยียดเพศบ้างหรือบางตอนนะครับก็เป็นการล้อเลียนนะครับบุคคลสำคัญของโลกแต่มีตอนหนึ่งนะครับที่เดอะซิมสันนะครับต้องเดินทางไปยังเมืองในประเทศบราซิลแต่ผู้สร้างนะครับกลับทำให้เห็นว่าบราซิลมีแต่ป่าและลิงกระโดดไปมานะครับจนทำให้แผนกการท่องเที่ยวของเมืองริโอขู่ฟ้องนะครับที่จะทำให้เรื่องนี้เนี่ยก็คือล้มละลายไปเลยเพราะว่ามันเป็นการนะครับดูหมิ่นนะครับและทำให้คนเนี่ยที่จะมาเที่ยวประเทศนี้เนี่ยก็จะเข้าใจผิดกันไปด้วยนะครับจึงทำให้ตอนนี้ถูกแบนไปทั่วโลกเลยล่ะครับมาที่อันดับที่ ห้า shrek 2 แน่นอนแหละครับว่าการ์ตูนอย่าง shrek นะครับเชื่อว่าใครหลายคนนะครับก็ต้องเคยดูกันมาบ้างแล้วแต่ shrek 2นะครับเกิดเหตุการณ์อื้อฉาวกันเกิดขึ้นนะครับเมื่อตัวละครในเรื่องนะครับพูดคำว่า to Bobbit ซึ่งมีความหมายว่าตัดเจ้าโลกนะครับซึ่งคำว่า Bobbit เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่เหตุการณ์จอห์นบ๊อบบิทนะครับถูกภรรยาของเขาเฉือนเจ้าโลกทิ้งไปนะครับในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งในตอนนั้นเป็นข่าวที่มันดังมากๆเลย ซึ่งทางประเทศอิสราเอลนะครับจึงทำการเปลี่ยนมุกตลกมุกนี้นะครับโดยใช้มุกตลกมุกนี้เนี่ยก็คือเป็นของเดวิดดีออนะครับโดยเดวิดดีออเป็นนักร้องชาวอิสราเอลนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเดวิดดีออเมื่อไปรับชมการ์ตูนเรื่องนี้ก็รู้สึกไม่พอใจแหละครับว่าทำไมในเวอร์ชันอิสราเอลถึงได้นำชื่อของตนเองนะครับเอาไปพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเสียศักดิ์ศรีเป็นอย่างมาก จึงทำการนะครับฟ้องร้องต่อศาลนะครับจึงทำให้ประเทศอิสราเอลจึงทำการแบนนะครับการ์ตูนเรื่อง Shrek ไปเพื่อจบปัญหานี้ซะ อันดับที่สี่สปอนบ๊อบโดยสปอนบ๊อบนะครับถูกแบนมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับโดยสาเหตุหลักๆเลยเพราะว่าสปอนบ๊อบนะครับไม่ใช่การ์ตูนนะครับที่มันเหมาะกับเด็กสักเท่าไหร่ถ้าคุณลองไปรับชมไปเจาะเนื้อเรื่องจะทราบแหละครับว่าสปอนบ๊อบนะครับไม่ใช่การ์ตูนที่สร้างค่านิยมดีๆให้กับเด็กสักเท่าไหร่นะครับมักจะสร้างค่านิยมเชิงลบให้กับเด็กด้วยซ้ำเพราะในเรื่องนะครับมักจะมีฉากนะครับที่ตัวละครทำตัวผิดๆอยู่เสมอเลยและไม่เคยได้รับบทลงโทษใดๆทั้งสิ้นจึงทำให้นะครับหลายคนก็เลยบอกเลยแหละครับว่าการที่ว่าสปอนบ๊อบเนี่ยมาฉายในประเทศของตนเองเนี่ยก็คงจะไม่ใช่สิ่งที่ดีอย่างแน่นอนจึงทำให้ประเทศใหญ่ๆทั่วโลกเลยนะครับไม่ต้องใหญ่หรอกก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าประเทศคือมันจะแทบทุกประเทศเลยนะมักจะแบนการ์ตูนเรื่องนี้ไปนะครับเพราะว่าเป็นการ์ตูนที่ถือว่าไม่ใช่การ์ตูนสำหรับเด็กเลยที่เด็กควรจะรับชมอันดับที่สาม TaleSpin โดย TaleSpin นะครับเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องที่ถูกแบนไปทั่วโลกโดยในตอนหนึ่งในเรื่องนะครับบาลูได้ทำการส่งของของขวัญนะครับที่ข้างในมีระเบิดและสุดท้ายนะครับเขานะครับไม่ถูกจับได้และไม่ถูกรับการลงโทษใดๆทั้งสิ้นจนในท้ายที่สุดนะครับหลายคนก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการสอนเรื่องผิดๆให้กับเด็กนะเพราะว่าเด็กๆที่ดีควรจะรู้กฎหมายนะครับและไม่ควรทำอะไรที่มันละเมิดคนอื่นได้ขนาดนี้นะครับจึงทำให้นะครับจึงถูกแบนไปทั่วโลกเลยนั่นแหละครับอันดับที่สอง Peppa Pig ถูกแบนในประเทศออสเตรเลียหากคุณมองอย่างผิวเผินก็คงคิดว่าการ์ตูนเรื่องนี้คงไม่มีพิษมีภัยใดๆทั้งสิ้นแต่หลายๆตอนของการ์ตูนเรื่องนี้ถูกแบนไปในประเทศออสเตรเลียหลายคนคงสงสัยว่าการ์ตูนสุดแสนน่ารักสักขนาดนี้จะโดนแบนได้อย่างไรนะครับเหตุผลง่ายๆเลยก็คือเจ้าหมูที่เป็นตัวละครในเรื่องนี้นะครับอาศัยอยู่กับแมงมุมตัวหนึ่งแถมภายในเรื่องนะครับยังมีการสอนให้เป็นมิตรกับแมลงมุมอีกด้วยและนั่นคือถือว่าเป็นสิ่งอันตรายอย่างหนึ่งนะครับสำหรับประเทศออสเตรเลียที่มีแมงมุมมากกว่า หนึ่งหมื่น สายพันธุ์แน่นอนแหละครับว่าเด็กๆอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าแมงมุมคือเพื่อนรักและเด็กๆเนี่ยนำแมงมุมไปเลี้ยงนะครับโดยรู้เท่าไม่ถึงการแหละครับว่าการที่พวกเขาเนี่ยเอาแมงมุมไปเลี้ยงและเอาแมงมุมไปอยู่ด้วยนะครับอาจจะเป็นอันตรายกับเขาก็ได้ในอนาคตใครจะไปทราบได้มาที่อันดับที่หนึ่งการ์ตูนทุกเรื่องที่มีโดนัลด์ดักอยู่ถูกแบนทั้งหมดเลยในประเทศฟินแลนด์หลายต่อหลายคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาและก็คุ้นเสียงนะครับสำหรับเจ้าตัวละครอย่างโดนัลด์ดักเป็นอย่างมากเพราะตัวละครอย่างเจ้าโดนัลด์ดักนะครับได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆเลยนะครับในบรรดาเหล่าตัวการ์ตูนนะครับของ disney แต่เจ้าเป็ดตัวนี้นะครับได้หายไปจากประเทศฟินแลนด์ไม่ได้หมายความว่ามันไปแล้วหายนะครับแต่หมายถึงว่าถูกแบนไปนะครับในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเจ็ดสิบ สาเหตุหลักๆเลยนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้มันไม่ได้ใส่กางเกงเอ่อเหตุผลแค่นี้แหละครับจึงทำให้นะครับเจ้าโดนัลด์ดักนะครับผู้น่าสงสารนะครับถูกแบนลงไปนะครับในประเทศฟินแลนด์เพราะรู้สึกว่านะครับมันผิดต่อศีลธรรมอันดีนะครับสร้างความนิยมผิดๆให้กับเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆเนี่ยเดินออกไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ใส่กางเกงนั่นแหละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สิบ เรื่องที่ผมมานำเสนอในวันนี้เพื่อนๆเนี่ยเคยรับชมกันมาบ้างหรือเปล่าล่ะครับสำหรับการ์ตูน สิบ เรื่องนี้ซึ่งผมเชื่อเลยแหละครับว่าบางเรื่องหลายคนก็คงคิดว่าจะแบนไปทำไมล่ะน้าไม่เห็นจะน่าแบนเลยแต่ว่าบางเรื่องนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่าเออดีแล้วเองเนี่ยควรสมควรโดนแบนได้แล้วมันดูโหดร้ายเกินไปสำหรับเด็กๆนะครับผมก็อยากทุกคนนะครับลองมาตัดสินแหละครับว่าการ์ตูนเรื่องไหนเนี่ยสมควรโดนแบนบ้างและเรื่องไหนนะครับไม่สมควรโดนแบนบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับเพราะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าความคิดเห็นเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับและฝากไว้ด้วยละกันถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเพราะว่าเวลาลงคลิปใหม่ๆคุณจะได้ไม่พลาดความสนุกเหล่านี้สำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วขอขอบคุณครับ